สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมฟิลอีกครั้งแล้วก็คราวนี้นะครับอยู่กับเกม Forza Horizon 4 หลังจากที่เปิดโหวตครั้งล่าสุดไปนะครับผมได้มีผู้เข้าร่วมโหวตมากกว่า 49 โหวตนะครับผมและผลที่ออกมาก็คือ Dodge Charger RT ปี 69 นะครับก็ได้ชนะโหวตไปนั่นเอง หลังจากที่เราชนะโหวตไปแล้วเนี่ยผมกำลังทำคลิปอยู่นะครับแต่ว่ามีปัญหาบางอย่างทำให้ผมทำคลิปล่าช้าไปนะครับผมจนกระทั่งมีการประกาศนะครับตัวอย่างของหนังเรื่อง Fast and Furious ภาค 9 นะครับผมโดยที่มีทั้งโปสเตอร์แล้วก็ทีเซอร์มาให้เราได้ดูนะครับ จริงๆ วันนี้วันที่ 30 วันที่ 31 เนี่ยครับมันจะมีตัวอย่างเต็มออกมาให้ดูใครที่ทันดูก็ได้ดูไปนะครับ ก็ในส่วนของตัว Fast ภาค 9 เนี่ยเราจะไม่มีอะไรพูดถึงกันมาก แต่รถตัวที่เราจะพูดถึงกันวันนี้อย่าง Dodge Charger R/T 69 นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของหนังเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นรถของ Dominic Toretto นะครับในหนังภาคแรกภาค 4 นะครับผมจะไม่ได้ว่าออกภาคไหนอีกบ้างนะ แต่ว่าผมที่ผมจำได้ติดตาเลยคือภาค 1 กับภาค 4 นะครับผมที่ได้ออกมานะครับเอามาหมดกันพอละ เดี๋ยวเราก็ไปอยู่กันในเรื่องของประวัติของรถกันเลยครับผม โอเคครับ ไปอยู่ในส่วนของประวัติของรถ Dodge Charger RT ในปี 1969 นะครับ ผมต้องขอบอกว่าประวัติรถรุ่นนี้เนี่ยที่ผมหามาได้เนี่ย ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ดังนั้นอาจจะเร็วนิดหนึ่งครับในส่วนตรงนี้ก็คือ ในส่วนของการผลิตนะลายผลิตของ Dodge Charger นะครับ จริงๆ มันเริ่มในปี 1966 นะครับผมแล้วก็ สิ้นสุดการผลิตอยู่ที่ปี 1978 นะครับสำหรับรุ่น Dodge Charger รุ่นนี้นะ ซึ่งไอ้ตรงนี้ครับผมในส่วนของรถรุ่นเดียวกันที่เป็น body เดียวกับตัวที่เราได้เล่นในเกมนะครับ คือปี 1969 เนี่ยถูกผลิตตั้งแต่ปี 1968 นะครับ จนถึงปี 1970 นะครับผมก็คือ 3 ปีนั่นเอง โดยปี 1969 นะครับ ถือว่ารูปร่างเนี่ยหน้าตาดีที่สุดแล้วนะครับผม โดย body ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า B body นะครับผม คือการทำให้รูปแบบไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นแบบยาวนะครับ แล้วก็แบบเหมือนหน้าตัดนะครับผม แต่นะครับผมมีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับ ในตระกูลหนังของ Fast and Furious นะครับว่าจริงๆแล้วนะครับรถรุ่นนี้นะครับไม่ได้เป็น ตัว 1969 นะครับ Dodge Charger ที่เห็นเนี่ยของ Dominic Toretto เนี่ยเป็นรุ่น 1970 นะครับผม ก็มีการ minor change นิดๆหน่อยๆนะครับจากปี 1969 ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก คำว่า RT นะครับผมในชื่อเนี่ยก็มาจากคำว่า Road and Track นะครับผมก็คือเป็นรถที่มีลักษณะพิเศษนะครับ แล้วก็มีเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างดีกว่าปกติถูกปรับให้ใช้บนถนนแล้วก็สนามแข่งรถเท่านั้นนะครับ อีกอย่างนะครับผมเครื่องยนต์ของทาง Dodge Charger RT เขาว่ามันดีที่สุดนะครับที่เคยผลิตมานะครับในยุค 70 นะครับ โดยมีทั้งหมด 3 ขนาดก็คือ 5,400 cc 6,500 cc แล้วก็ 7,500 cc ผมไม่มั่นใจว่าเครื่องเป็น V6 หรือเป็นลูกสูบแบบแนวตั้งนะครับผมหรือ ก็ต้องขอความร่วมมือจากคนที่มีความรู้เรื่องรถนิดนึงว่าเป็นเครื่องแบบไหนนะครับ แต่คือขนาดที่หาข้อมูลไม่ได้ก็จะมีประมาณนี้ โดยมีแบบ small block ก็คือ 5,400 ส่วน big block ก็คือตัว 6,500 กับ 7,500 นะครับผม ซึ่งไอตัว 7,500 นะครับ ภายหลังก็ได้ถูกดัดแปลงให้เป็นเครื่องยนต์ของทางบริษัทรถ Chrysler นะครับผมก็คือรุ่นเฮมินะครับ ขนาด 7,200 cc นะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เรานะครับผมได้ดูในส่วนของประวัติรถไปแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นเรื่องของการปรับแต่งภายในเกมครับ เอาละครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในการรีวิวการปรับแต่งภายในเกมรอบนี้นะครับผมจะไม่พูดเยอะเหมือนคราวที่แล้วนะครับที่รีวิว Evo ไปนะผมจะข้ามในส่วนของการอัปเกรด Engine การอัปเกรดแพลตฟอร์มและ Handling นะครับแล้วก็การอัปเกรด Driver Train นะครับตรงนี้จะขอข้ามไปนะครับเนื่องจากว่าทุกคันน่าจะเหมือนกันหมดนะครับผมแค่เข้าไปเลือกหัวข้อแล้วก็เลือกตัวขวาสุดนะครับผมมันเป็นการอัปเกรดจากตัวธรรมดามาเป็นตัวที่เพิ่ม performance มันมีอยู่แค่นั้นครับงั้นเราข้ามไปได้ ต่อไปครับเรามาดูในส่วนของ Tire and Rim นะครับผมจริงๆตรงนี้ก็คือล้อแหละนะที่ผมจะขอเข้ามาดูเพราะว่าบางคันเนี่ยครับมันก็จะมีออปชันที่มากน้อยไม่เหมือนกันนะครับผมแต่มันก็ไม่ใช่การที่แบบว่าปรับไปขวาสุดแล้วมันจะดีนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างรถคันนี้นะครับตอนนี้อยู่ในหน้าหนาวนะครับรถทุกคันนะครับจะมี ยางนะครับแบบ Snow Tire Compound นะครับผมเอาไว้วิ่งบนทางหิมะหรือทางที่เป็นน้ำแข็งนะครับผมแต่ผมก็ใช้เป็นตัว Forza Horizon นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีการปรับขนาดหน้ายางนะครับผมแล้วก็ปรับขนาดล้อรถแล้วก็ในส่วนท้ายก็คือปรับขนาดของฐานล้อรถด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนตัวล้อแม็กด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น Aero Appearance นะครับผมด้านหน้านะครับก็จะมีตัวไอตัวเนี้ยครับตัวผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นกันชนหรืออะไรสักอย่างที่ไว้ต้านลมนะครับให้หน้ารถมันกดลงนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็ครับก็มีสปอยเลอร์นะครับผมเอาไว้เป็นตัวกด downforce ให้กับตัวด้านหลังของรถเหมือนกัน ครับผมในส่วนของกระโปรงหน้านะครับจะมีทั้งหมด4แบบนะครับก็คือแบบ พื้นฐานนะครับผมพื้นฐานสุดๆของรถคันนี้นะครับผมก็ดูเรียบๆไปแบบที่2นะครับผมเป็นแบบมี hood นะครับแต่เป็น hood แบบกลับหลังนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจวิธีการทำงานของรุ่นนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าใครเข้าใจช่วยอธิบายให้ผมที นะครับอันนี้นะครับจะเป็นแบบ hood ด้านหน้าโอเคอันนี้ผมเข้าใจวิธีการทำงานนะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็นแบบที่เราเคยเห็นกันในหนังเรื่อง Fast and Furious นะครับผมก็คือแบบยกเครื่องนะครับผมให้มีตัว bug catcher ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการดูในส่วนของการ conversion นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 2 ส่วนหลักๆก็คือเครื่องยนต์กับตัว driver train เดี๋ยวผมไปคุยกับ driver train ก่อน คือในเกมนี้ครับผมถ้าเกิดคุณเล่นด้วยพวงมาลัย ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาการเลือก driver train เป็นล้อหลังขับหลังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขอเลือกเป็นขับหน้าก่อน เพราะว่า เมื่อคุณได้ไปขับรถจริงๆนะครับ ในเกมนี้โดยใช้คีย์บอร์ดนะครับหรือใช้จอยก็ได้ คุณจะพบว่าการขับหลังแม่งเป็นอะไรที่นรกมากนะครับผมแต่การขับด้วย4ล้อเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเคมากนะครับผมดังนั้นผมขอเลือกอันนี้ไว้ก่อนนะเวลาไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ดังนั้น stat ตรงนี้มันจะโกงๆนิดนึงแต่ว่า นิดนึงขอนิดนึงนะครับผม แต่ว่าตอนที่ผมไป test นะครับในส่วนของการ test เนี่ยผมจะใช้เป็นขับหลังนะครับผมโอเค เข้าใจตรงกันนะครับ โอเค เรามาดูในเครื่องยนต์อันแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวแรกสุดเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ default นะครับผมก็จะมีตัวอัดอากาศมาให้เราเลือกด้วยนะครับผม โดยออปชันเสริมก็จะมี Twin Turbo นะครับผม แล้วก็ Super Charge นะครับปกตินะครับ โอเค เราไปดูเครื่องยนต์ตัวที่2นะครับผมเป็น 6.2 ลิตร V8 นะครับผม ตัวอัดอากาศที่เขาให้มานะครับผมก็จะมีในส่วนของ Twin Turbo Supercharge แบบปกตินะครับ แล้วก็ Supercharge แบบแนวตั้งนะครับผม เราต่อไปครับไปดูเครื่องต่อไปนะก็คือเครื่อง V10 นะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับผมก็จะให้มาแบบเดียวกับตัว V8 6.2 ลิตรนะครับ คือมี Twin Turbo Supercharge แนวตั้ง Supercharge แนวนอนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเครื่อง 6.2 ลิตร V8 DSC นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่พิเศษกว่าตัว V8 ธรรมดานะครับ ตรงที่เขาจะล็อกนะครับไม่ให้เราเลือกว่าจะเอาเป็นเทอร์โบ supercharge แนวตั้ง supercharge แนวนอนเขาจะให้เป็น supercharge แนวนอนมาเลยตัวหนึ่งครับเป็นรุ่นพิเศษที่ จะช่วย เขาเรียกไงนะเหมือนกับมันจะพิเศษกว่าตัวปกติครับผมพร้อมกับตัวอินเตอร์คูลเลอร์แบบใหม่นะครับผม สุดท้ายนะครับเครื่องยนต์อันสุดท้ายก็คือเครื่องยนต์แบบ V12 นั่นเอง นะครับตัวอากาศที่เขาให้มานะครับผมจะเป็นแบบ twin turbo เท่านั้นนะครับผม หลังจากที่เราดูกันไปแล้วนะครับในส่วนของการรีวิวนะครับว่ารถคันนี้ปรับแต่งยังไงได้บ้างนะครับผมตอนนี้ก็เป็นการ test รถแล้วไปดูกันเลยครับว่าผล test รถเป็นไงกันบ้าง โอเคครับผมหลังจากที่จบกันไปแล้วนะครับในส่วนของการรีวิวรถนะครับว่าการปรับแต่งรูปแบบต่างๆเนี่ยสามารถทำให้รถคันนี้นะครับแสดงออกถึงศักยภาพยังไงได้บ้างนะครับผม ก็เราก็มาดูกันนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้มันมีประวัติหรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างอื่นนะครับยังไงบ้างนะครับผม เริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับผมการปรากฏตัวของรถตระกูลนี้นะครับในหนังเรื่อง Fast and Furious เนี่ย1969 ยังไม่เคยออกมาจริงๆนะครับผม ออกมาแค่ 1970 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราก็จะขอนับว่าเป็นตัวเดียวกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว 1970 นะครับ มันก็เป็นแค่ตัว minor change นะครับของ 1969 นะครับ เป็นลายเดียวกันนะครับในการผลิตตั้งแต่ปี 1968 นะครับผม โดยภาคที่ออกนะครับผมจะมีภาคแรกนะครับ Fast and Furious ต่อไปนะครับผมเป็นภาคที่ 5 ครับ Fast 5 ต่อไปนะครับเป็นภาคที่ 6 ครับผม ตอนเริ่มต้นนะครับ ตอนที่ไปหาลูกของ Brian O'Connor นะครับผม ต่อไปนะครับผมภาคที่ 7 นะครับผมก็เป็นภาคที่เอา Dodge Charger RT นะครับผมดิ่งพสุธาลงมาจากเครื่องบินนะครับผมโมเวอร์วังอลังการมากครับก็ตอนจบของภาค 7 นะครับผมตอนที่โดมินิก ทอเรโตนะครับควงนะครับผมไขเขาเรียกไงนะประแจใช่ไหมไปฟาดกับ เดคคาร์ดชอนะครับผมหรือเจสันสเตแทมนะครับผม ก็นั่นก็เป็นอีกครั้งนะครับที่รถคันนี้ได้โผล่มานะครับจริงๆมันจะมีรถอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือ ไอตัว Charger Snow ไอ Charger ที่มันไปผ่าน้ำแข็งอะครับผมในภาค 8 นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขานับว่านั่นเป็น Dodge Charger หรือเปล่านะครับผม ต่อไปนะครับผมรุ่นย่อยนะครับของ Dodge Charger เนี่ยตัว 1969 นะครับผมก็จะมีอีก 2 รุ่นก็คือ Charger 500 นะครับผมแล้วก็ Charger Daytona นะครับที่ดัดแปลงเพื่อใช้ในการแข่งขันนะครับในรูปแบบ NASCAR นะครับหรือการวิ่งในลู่นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าเรียกวิ่งในลู่ได้เปล่าแต่สนามเป็นวงกลมเหมือนกับลู่วิ่งของคนนะครับผมก็เลย ตีไปก่อนว่าเป็นการวิ่งในลู่นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการแนะนำรถนะครับผม Dodge Charger RT นะครับผมรุ่น 1969 นะครับผมก็เป็นรถที่มีเสน่ห์มีความเท่ในแบบ American Muscle นะครับอย่างสุดเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบรถคันนี้นะครับผมบอกเลยเกมนี้ก็ค่อนข้างทำรายละเอียดได้ดีมากนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่คิดว่าข้อมูลหรือการที่ผมพูดหรือสรุปข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะรวบรัดแล้วก็ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็สามารถชี้แนะชี้นำแล้วก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลได้เพราะผมก็มั่นใจว่าข้อมูลที่ผมเอามาในวันนี้อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ถูกต้องนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่อยากได้รถคันไหนเป็นคันต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้อง request มาเลยนะครับขอ request ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือไม่ก็ สอบถามเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเรียกคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ปกติเลยนะครับผม ส่วนการโหวตเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าครั้งต่อไปจะใช้วิธีการโหวตดีไหมนะครับในการเลือกรถที่ออกมาทำนะเพราะว่าแต่ละครั้งที่โหวตไปเนี่ยมันนานมากครับระยะเวลา1สัปดาห์ผมว่านานมากนะเดือนนี้ผมทำได้แค่2คลิปเองเกี่ยวกับรถเนี่ยนี้เกี่ยวกับรถนะครับผมดังนั้นก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมเลือกเองดีกว่านะส่วนถ้าเกิดใคร request นะครับแล้ว request กันมาเยอะมากเนี่ยผมอาจจะเลือกคันนั้นมาทำด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจนี้นะครับผมแล้วก็วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนการทำงานแบบนี้ให้กับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าเป็นรถอะไรเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ